ยุงกัดที่ไหนรำคาญที่สุด กัดที่หลังเข่าก็ก็เจ็บนะ มันมันนิ่มไง เอาไว้สี่เลยรำคาญตรงนั้น กัดที่ฝ่ามือไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเราตบไง เปี้ยกัดที่นิ้วอู้รำคาญมาก แล้วเจ็บด้วยนะ กัดที่นิ้วเนี่ย ผมให้ไว้สองเลย ขอเก็บอันดับหนึ่งไว้ก่อน กัดที่ส้นเท้าไม่เท่าไหร่ ส้นเท้าเราแข็ง เอาไว้เก้าเลย ก็เพื่อนๆรำคาญยุงกัดที่ตรงไหน สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม กัดที่กระตุ่มก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ คันๆ เอาไว้หก กัดที่เปลือกตา โอ้โห ผมเคยโดนกัดครั้งเดียวนะ แล้วจำไปตลอดเลย เอาไว้หนึ่งเลยรำคาญมาก กัดที่ใบหู มันรำคาญนะเวลากัด อุ้ย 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 อะไรอย่างเงี้ย เอาไว้สาม กัดที่หลัง โอ้โห แล้วอยากเกายังไง เอาไว้ห้ารำคาญ กัดที่ลำตัวก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาไว้เจ็ดเพราะไม่มีอันดับให้ไว้แล้ว อันดับแปดได้แก่ กัดที่ตูด เจ็บเหมือนกัน เอาไว้แปดก็เพื่อนๆ เคยโดนยุงกัดไหมครับ ถ้าเคยโดนฝากกดติดตามด้วยนะครับผม